กระเป๋าสตางค์หนังจากจาคอบเป็นอีกแบรนด์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ และแน่นอนว่าหากติดอันดับตัวเลือกในใจของหนุ่มๆแล้วก็ต้องติดอันดับใน My Best ด้วยเช่นกัน เพราะเป็นแบรนด์กระเป๋าหนังคุณภาพแบรนด์แรกของไทยที่เราได้ยินชื่อเสียงกันมายาวนาน โดยรุ่นนี้ถูกออกแบบให้มีดีไซน์คลาสสิกแต่โดดเด่นด้วยสีน้ำตาลไหม้และเพิ่มลูกเล่นด้วยเงาเข้มบริเวณขอบรอบๆกระเป๋าจึงทำให้กระเป๋าดูทันสมัยคนหนุ่มใช้ก็ดูมีสไตล์คนมีอายุใช้ก็ดูดีมีภูมิฐานค่ะ แถมยังถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างครบครัน จัดเต็มทั้งช่องใส่ธนบัตรช่องเสียบบัตรและช่องใส่เหรียญขนาดใหญ่ คุ้มราคาจริงๆค่ะ สำหรับใครที่ไม่อยากมีกระเป๋าสตางค์สีดำซ้ำกับคนอื่น รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะเพราะมาพร้อมกับสีเขียวเข้มดูโดดเด่น เสริมด้วยวัสดุกระเป๋าสตางค์ที่เป็นหนังวัวแท้ ที่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นถึงผิวสัมผัสอันงดงามของหนังวัว เสริมความหรูหราด้วยโลโก้แบรนด์สีทองแวววาว ที่ดูรวมๆแล้วลงตัวเป็นอย่างมาก โดยภายในประกอบด้วยช่องใส่บัตร 6 ช่องและช่องอเนกประสงค์อีก 2 ช่องส่วนช่องใส่ธนบัตรก็มีมาให้ถึง 2 ช่องเก็บเงินได้จูใจเลยทีเดียว ภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหรูหรา มีระดับชนิดที่ใครยากจะเปรียบได้ เพราะกระเป๋าสตางค์ผู้ชายจากลาคอสรุ่นนี้ใช้วัสดุหนัง kid leather คุณภาพระดับพรีเมียมที่มีเอกลักษณ์ตรงพื้นผิวของหนังที่เรียบเนียนและเงางามเป็นพิเศษ ประทับเสริมด้วยจี้รูปจระเข้สีเงินที่เป็น signature ของแบรนด์ไว้บริเวณมุมขวาล่างของกระเป๋าสตางค์ช่วยเสริมลุคให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมาพร้อมกับกระเป๋าใส่บัตรอีกหนึ่งชิ้น ให้คุณพร้อมใช้งานในทุกโอกาสค่ะ ความพิเศษของกระเป๋าสตางค์ผู้ชายจากคาลวิน ไคลน์รุ่นนี้คือภายในกระเป๋าสตางค์ประกอบด้วยช่องใส่นามบัตรมากถึง 8 ช่องเลยทีเดียว ให้คุณสามารถพกพานามบัตรและการ์ดต่างๆได้อย่างครบครันส่วนวัสดุของกระเป๋าสตางค์เป็นหนังแกะและหนังวัวเกรดพรีเมียม ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือผิวสัมผัสและลวดลายของหนังที่ช่วยเพิ่มรายละเอียดให้กับกระเป๋าสตางค์ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งบริเวณหน้ากระเป๋าสตางค์ยังมาพร้อมกับโลโก้ CK สีเงินบ่งบอกถึงความเป็นแบรนด์และเพิ่มความหรูหราได้เป็นอย่างดีค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหากระเป๋าสตางค์ใบยาวที่ให้พื้นที่จุเงินและบัตรได้จำนวนเยอะๆ ต้องไม่พลาดรุ่นนี้เลยค่ะนอกจากจะมีช่องใส่บัตรมากถึง 12 ช่องแล้วภายในยังมีช่องที่มีซิปปิดอย่างดี รอบนอกกระเป๋าออกแบบให้เปิดปิดด้วยซิปโดยเป็นซิปที่เคลือบด้วยโลหะจึงทำให้คุณเก็บของมีค่าได้อย่างเป็นระเบียบและปลอดภัย หายห่วงเรื่องทำของหล่นได้เลยค่ะ ส่วนดีไซน์ก็เรียบหรูเหมาะกับหนุ่มๆทุกสไตล์เพราะใช้หนังสีดำที่ match ได้ง่าย อีกทั้งยังพิมพ์ลายที่ให้สัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยเสริมลุคของคุณให้ดูแพงขึ้น สำหรับหนุ่มๆสายแฟชั่นต้องกระเป๋าสตางค์ผู้ชายจากแบรนด์สายตรีทพรีเมียม Superdry รุ่นนี้เลยค่ะโดยตัวกระเป๋าผลิตจากวัสดุผ้าโพลีเอสเตอร์คุณภาพดี เนื้อเหนียวทนทานตกแต่งด้วยโลโก้แบรนด์พร้อมสโลแกนอันเป็นเอกลักษณ์หยิบขึ้นมาใช้เมื่อไรก็สะดุดตาเมื่อนั้น อีกทั้งยังมีให้เลือกหลายลวดลาย หาสีที่ใช่ลวดลายที่ชอบให้เข้ากับสไตล์การแต่งตัวของคุณได้เลย โดยภายในจะมีช่องใหญ่สำหรับใส่ธนบัตรและช่องใส่การ์ดอีก 3 ช่องเสริมด้วยช่องใส่เหรียญพร้อมซิปปิดมิดชิด นอกจากนี้ยังมีแถบผ้าพร้อมกระดุมไว้สำหรับปิดกระเป๋าให้แน่นหนายิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ ถือได้ว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ผู้ชายอีกหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของกระเป๋าที่ใช้วัสดุผ้าไนลอน 210D ที่ตัดเย็บด้วยวิธีพิเศษทำให้สามารถกันการกรีดกระเป๋าด้วยของมีคมได้ อีกทั้งยังมีแถบผ้าพร้อมกระดุมสำหรับปิดปากกระเป๋าสตางค์ให้แน่นหนา พร้อมกันนั้นยังมีเชือกคล้องข้อมือปรับระดับได้ เพื่อให้คุณหยิบมาใช้งานได้อย่างมั่นคงไม่หลุดออกจากมือ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฟีเจอร์ป้องกันการโจรกรรมข้อมูล RFID ไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตหรือบัตรประชาชน จึงเป็นกระเป๋าสตางค์ที่เหมาะมากสำหรับคนที่เดินทางไปต่างประเทศค่ะ สำหรับใบนี้น่าจะถูกใจคนที่ชอบพกของเยอะและอยากได้กระเป๋าสตางค์ที่มีพื้นที่เก็บของได้หลากหลาย ด้วยช่องใส่ธนบัตรที่มีมากถึง 5 ช่องและช่องใส่บัตรอีก 6 ช่องเก็บทั้งเงินเก็บทั้งบัตรได้อย่างจุใจแม้จะไม่มีช่องใส่เหรียญแต่ก็มีซิปรอบกระเป๋าที่ให้คุณเก็บเหรียญหรือของจุกจิกอื่นๆได้แบบไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นออกมา มีการตัดเย็บอย่างดีและใช้วัสดุซิปที่แข็งแรงทนทาน ไม่พังง่ายมาพร้อมดีไซน์เรียบง่ายผิวสัมผัสหนังไม่ขรุขระจึงสามารถหยิบมาใช้ได้ทุกโอกาสคุ้มค่าในการใช้งานจริงๆค่ะ ใครที่ชอบความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร มาดูกระเป๋าสตางค์ผู้ชายแบรนด์ไทยใบนี้กันค่ะ เพราะมีความพิเศษตรงวัสดุหลักที่นำมาใช้ผลิตยางในรถยนต์มาตัดเย็บเข้ากับเส้นใยผ้าไนลอน 1000D และ 420D เนื้อหนาทำให้กระเป๋ามีความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ แถมยังเสริมความเท่ด้วยลายของยางในที่ผ่านกรรมวิธีทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งกระเป๋าสตางค์แต่ละใบจะมีลวดลายของยางที่แตกต่างกันไป โดยภายในจะแยกออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ช่องใส่เหรียญ ช่องเก็บบัตร 3 ช่องและช่องใส่ธนบัตรค่ะ กระเป๋าสตางค์ทรงยาวใบนี้ผลิตจากวัสดุหนังนำเข้าจากประเทศอิตาลี ดีไซน์โดดเด่นแบบที่ใครเห็นเป็นต้องสะดุดตากับหนังแท้สีดำเงา ปั๊มลายหนังจระเข้ที่ช่วยให้คุณมีภาพลักษณ์เป็นหนุ่มทันสมัย แต่ก็เข้ากันได้ดีกับลุคที่ดูเป็นทางการเช่นกัน เพราะด้วยรูปทรงเรียวยาวจึงเหมาะสำหรับเก็บลงในกระเป๋าด้านในเสื้อสูท ดังนั้นหากคุณมีไลฟ์สไตล์ที่ต้องสวมใส่สูทเป็นประจำแต่ยังต้องการลุคที่ดูทันสมัยด้วยแล้ว ต้องมีกระเป๋าสตางค์ใบนี้ไว้ในครอบครองแล้วล่ะค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด